สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้คือเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือแป้งชุบทอดนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทอง หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ต่อมาเราเตรียมเห็ดเข็มทองโดยแบ่งออกเป็นช่อๆนะคะ เพื่อที่จะนำเอาไปผสมกับแป้งที่เราผสมไว้ อันนี้เป็นหน้าตาที่เราผสมแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะนำเห็ดเข็มทองลงไปคลุกๆผสมกันเพื่อที่จะนำไปทอดค่ะ เราสามารถทำเยอะได้ตามต้องการเลยนะคะ สามารถทำกินเองที่บ้านได้ทำขายก็ได้ค่ะ แล้วคลุกๆๆไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคค่ะ จากนั้นเราตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะให้เดือดนะคะ แล้วนำเห็ดเข็มทองลงไปทีละช่อนะคะ ทอดไปจนกว่าเห็ดเข็มจะเหลืองๆนะคะ ให้ออกเป็นสีเหลืองๆนิดนึง เริ่มเหลืองแล้วค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ สามารถตักขึ้นใส่จานแบบนี้ได้เลย จัดจานให้สวยงามได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ